Tensor ตลาดซื้อขาย NFT ขนาดใหญ่บนเครือข่าย Solana Tensor เป็น Governance Token สำหรับชุมชนเพื่อจัดการพารามิเตอร์หลักของ Tensor Protocol ผู้ถือสามารถใช้โทเค็นเพื่อรับส่วนลดเมื่อมีการซื้อขายบนโปรโตคอล และกำกับดูแลลงคะแนนเสียงในการคิดอัตราเงินเฟ้อที่สมเหตุสมผล เมื่อโทเค็นแพร่ออกไปสู่คลังของชุมชน Tensor เป็นแพลตฟอร์มตลาดซื้อขาย NFT อันดับหนึ่งบนเครือข่าย Solana ครองส่วนแบ่งประมาณ 60-70%ที่มาเป็นศูนย์กลางในการซื้อขาย NFT ใช้เทคโนโลยี Automated Market Maker ช่วยเพิ่มสภาพคล่องและประสิทธิภาพในการซื้อขาย ทำให้การซื้อขาย NFT ได้ง่าย มีฟีเจอร์ที่ปรับต้นทุนในการจัดเก็บและการทำธุรกรรมให้เหมาะสมที่สุด Tensor เป็นโทเค็นดิจิทัลที่ยังมีความเสี่ยง ราคาผันผวนรวดเร็ว โปรดศึกษาก่อนลงทุน เรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bitkub.com
สินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยง โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้